ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหาย ลุงพล
มีมีอาชีพใหม่แล้ว
อาชีพอะไรครับ
อาชีพเลี้ยงหอย
เพราะว่า
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านคำแจ็คแล้วเนาะ
อาชีพอะไรนะพี่
แม่
เลี้ยงหอย
เลี้ยงหอย หอยอะไร
จะหมดแล้วเนี่ยน้ำซุป
หอยเชอรี่
วันนี้ทำไม่เยอะ
หอยเชอรี่
โอ้โหบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาบ่ได้
บ่บ่อันหน้าสดจ้ะ
ลำบากหลายเนาะ
หน้าสดแม่
เอ่อ
ลำบากหลายลูกไผ่
บ่มีเวลา
ลำบากหลายลูกไผ่ยาย
เขาเรียกทิม
นี่แหละยายถึงคืนฮอนมาเบิ่งมาแย่งพี่น้อง
บงเอาเหรอ
บ่มีเวลาเด็ดอันสวยดอก
มีเวลาสวยวะ
ของหอยนี่ร้อยแปดต้องบอกเลยสรรพคุณหอยร้อยแปด
ช่วยช่วยอะไรได้บ้างครับ
ช่วยให้กระชุ่มกระชวย
ในบ้านคำแจ็คค่ะ
ใส่ส้มตำไปกินแล้วกระชุ่มกระชวยชื่นใจไหม
จองคนนั่นมาทางใดหน่อยนะ
นี่
ว่าหิบเขามา
พูดถึงหอยอยู่แม่
เข้ามา
พี่ตายกินจ้าอยู่ไหม ถ้างั้นเราก็จะกินจ้าทั้งวันนะนะถ้าจะกินอีกใช่ไหม
โอ้ทุกข์ลำบากจนจอยเบิด
ช่วยหรอแม่
เลี้ยงเมียจังใดวะโอ้จอยหลาย
เอาเอาเมียมาเฮ็ดให้จ่อยลงไง
นั่นล่ะงงหลายวะ ปู้ลูกชายคนลำบากมาเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
ไม่เห็นเนื้อเห็นตัวแล้วก็โอ้โห
โอ้ตาย
ดีใจบ่แม่มา
ดีใจมากดีใจแห้งครับ
ยาม อืม
ดีใจหลาย
อย่าให้เด้อ่าอย่าให้เด้อ อย่าพาแม่ให้เด้แม่สิให้ก่อนเลยได้ สองคนนั้นมาทางใดน่ะ
สองคนนั่นก็ซอดมาแต่บุแหล มหานคร
ได้ยินข่าวว่าแม่มาก็มาลัดรถเนาะ
แมน
เออ
เดี๋ยวแม่มาจังใดล่ะบัดนี้
ฮะคำแจ็คไปรับแม่ เออคำแจ็คไปรับมาเลยชุบเจ้ามานั่งทาบ่
ผมก็โบกรถสิบล้อรถอ้อย รถหยังมานี่ล่ะ
พี่ลึกพี่ลึก
นี่ครับ
ในบ้านลูกชายขายของ
แม่นครับ
ตรวจสอบกันมีอย่างแน่ เขาไปชุ่มมองหันบ่ได้เด้ โอ้ ลูกชายคอยก็ได้ อ่า ร้านก็ไม่ได้ร้านก็ไม่ได้ร้านใหญ่โตอะไรหรอกค่ะพอกินพอไปพอมาสอง สามชีวิตสี่ชีวิตเนาะ
สี่ครับ
สี่ชีวิตเนี่ยค่ะ
ตาทวีกับป่วยติดเตียงอยู่
อ่า อ่า
มื้อนี้ก็สิพ่อ
อยู่ข้างในบ่
อยู่ข้างอยู่ในเฮือนแม่
อยู่ในเฮือนบ่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีโพะเพิ่นก็นอนป่วยติดเตียงยายถึงมาเยี่ยมมายามเพิ่น แต่ว่าบ่ได้อันนั้นเพิ่นดอกสิบ่ไปทายเอาเพิ่นดอกแต่ว่ามาเยี่ยมคำแจ็คเนาะ
ครับ
มาถึงแล้วก็ น้ำตาก็แทบจะไหล
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
แต่ก็บ่ไหลดอกเฮาเป็นคนอ่าแข็งแรงแน่
ครับ
สู้ชีวิตโอ้ยว่ามาปวดหัว ปวดหัวตึบ
กินน้ำซะก่อนอย่าฟ้าปวดหัวอย่าฟ้าปวดหัว
ปวดหัวตึบ
เป็นอีหยัง เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้ เนี่ย
ปวดหัว
เอาอยู่กับลูกกับเต้ามันต้อง
คำเด้คำหัว
คำจริงคำจริง
อ๋อคำจริง
โอ้แม่นแม่นแม่น
โอ้ตัวร้อน แม่ไปไหนมาบ้าง <laughs> เช็คไทม์ไลน์ได้ป่ะเนี่ย เอาเช็คไทม์ไลน์ได้ป่ะ
ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน
ได้ไปไหนมาทำไมตัวร้อนลุม
ก็งงอยู่
ผมก็ไปดำนามา
ๆอ๋อเออเอออาจจะใช่
ดู
ไปตากแดด
ลูกนี่ว่าให้เป็นประเด็นว่ะ มาอยู่ดีๆ
เอา
มันฮ้อนมันหนาวอากาศแอร์ไหม
อ๋อคือ
มา
นั่งแอร์มา
เปิดแอร์มาก็เลยตัวลุม
อืมเงืดไหลมาจากตะบ้านกกอกฝนตกมาตลอด
ใช่
ๆเอาเป็นอย่างฝนตก
ฝนตกมาเอื้อนอยู่หมองไหน
เอานี่มันคือบ่ตกสะ
ก็นั่นแหละ ออกจากบ้านกกอกฝนมาเลยทั้งลมทั้งฝนแสดงว่าปูปูนี่มาส่งยายว่ะ
ส่งทางบ่
เออ จนมาฮอนหันแล้วก็ยังไม่เลิก จนมองไม่เห็นรถ
เขา
ถนนเลย
ว่าฟ้าร้องไห้ออกมา เป็นน้ำฝน
ดูนี่เรามาถึงบ้านคำแจ็คแล้วก็แม่ แม่แม่เห็นยังแม่
แม่หมกปลา
หมกปลาอู้หมกปลาสู่ยายกินบ่
หมกปลาสู่ตากิน
โอ้ยสู่ตาตากินได้บ่นี่คือใส่มักพริก
กินได้อยู่หมักพริกอันนี้มันบ่เผ็ด
บ่
จ้ะ
โอ้ปลาซิวใช่ไหมแม่
มา
นะเมียน ที่เอาไปอบเหรอ
อบเอาบ่คือใส่เบอร์จองจ้ะ
เอาก็เอาไปอบทางใบตองนี่แหละ
ให้มันได้กลิ่นใบตองบ่
บ่แมนที่เอาไปอบ
อบหม้อ
อบไม่ใช่อบหม้อ
เวฟบ่แม่
ไปเวฟเอา
ใส่เครื่องเวฟ
เต้
แมน
ยาย
โอ้ยกินน้ำลายเอือบด้วย
ให้พ่อกินใส่แต่ซีอิ๊วขาว
โอ้ใส่อื่นบ่ได้เด้เนาะ
กินเห็ดได้อยู่แม่
เฮ็ดเอามาจะพูดแล้วยายเอามา
วันนี้
เฮ็ดอะไร
อ๋อจริงๆน่าจะ
ได้
เขาน่าจะห้ามไหมแม่
เฮ็ดอันนั้นนะ
เพราะว่ามันเป็นเหมือน เหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
เฮ็ดชัมปะปิเฮ็ดร่วมมิตร
อย่างพวกถุงงงถุงงอกเขาก็ไม่ให้กินใช่ไหม ก็น่าจะจัดอยู่ในใน
ในประเภทเห็ด
พวกถั่วงอกนะมัน
ในประเภทเห็ดใช่ไหม
เออ
เอออ่ะโอเค
ต้องดูว่าเขาห้ามไหม
บ่ต้องกินดอกอันตราย
ส่วนนี้เมื่อย
เห็ดทั่วทีป
เพราะว่าเหมือน
เห็ดทั่วทีปก็
บอกว่าพวกอะไรวะนึก
หมายความว่าเห็ดอันนั้นนะหมายความว่าเห็ดเห็ดรวมมิตรกลางป่ากลางดงอ่ะ มันมันที่ท้องอืดนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าลูกไผ่กินได้อยู่ตัว
ได้
อ่า
อันแม่ก็กินได้
แม่ เออ กินได้แม่ย่างยกยกอยู่ <laughs> โอ้บรรยากาศบ้านคำแจ๊กสวย ดีจังเลยค่ะ
หนูจะต้มจับให้แม่กินแต่ว่า
นี่
ของหนูเหลือแต่หมูเด้งเด้อ
ต้มยังเกาะ ต้มยังเกาะ
ต้มจับ จับอุบล
โอ้ ต้มแล้วจับ
ต้มจับ
ต้มแล้วจับ เอาต้มจับ
ต้มจับบนให้แม่กินก่อน
นี่
แต่ว่าเหลือแต่หมูเด้งนะวันนี้
โอ้บ่เป็นหยังหรอกแม่บ่กินอาหารแม่กินอาหารเจ
มืออื่น มืออื่นเตรียมโตวเดินทางเลยบ่ได้เตรียม
เต้าก็สิไปบ่
วัตถุดิบแม่น
อืม
ของพี่สูมาม่า
ก็กินแกงอันนั้นแหละเห็ดอันนั้นก็ต้มใส่เกลือเฉยๆเด้อเห็ดน่ะ
แม่ชิม โอ้
ยังบ่ได้ได้ตำแจ่วตำหยังใส่
ลูกไผ่เหลือแต่ตาแม่เหลือแต่คอ
จ้าเอาเอามาทรมานด้วย
หาแม่
คนเขา
เอาเมียมาทรมานว่ะ
คนเขาหุ่นดี
ไปหาแม่ตอนนั้นยังท้วมๆอ้วนๆขึ้นมา
ว่ามันคือแล้วไว้เทมันชุกเลยล่ะ
สุกแล้ว หนูต้มนานแล้วน้ำซุปน่ะ
พูดเหรอ บ่เส้นไหม
เส้นสุกแล้ว เพราะเป็นเส้นสดมันจะสีขาวๆเด้อเมียเด้อ
บ่
ใช่ มันเป็นเส้นสดทุกวัน
อ๋อ
หอมเจียวนี่เจียวเองจะหอมมากแม่
บ่
ใส่พริกไทย
อืม
แม่มาชิม มาชิมไม่ต้องไปอุบลก็ได้กินก๋วยจั๊บอุบลนะ
ก๋วยจั๊บอุบลบ่อันนี้นะ
ใช่แล้ว
เออ
สูตรอุบลแท้ๆเลย
เอก๋วยจั๊บอุบลว่าซั่น
ปกติจะมีตีนไก่แต่ว่าวันนี้มันหมดนะแม่เด้อ
โอ้ไม่มีตีนไก่
ใช่
โอ้เอาตีนคนนี่
อันนั้นไม่ไหว
ไม่ต้องปรุงอะไรเลยใช่ไหม
โอ้ยปรุงปรุงใส่น้ำตาลอันใส่พริกเผาใส่น้ำส้มจะแซ่บเด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนไหม
ลองชิมน้ำซุปก่อนก็ได้
ใช่ลองชิมน้ำซุปก๋วยจั๊บอุบลนะคะไม่ได้ไปอุบลก็ได้กินก๋วยจั๊บอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
ก็กินได้ค่ะ เออก๋วยจั๊บอุบลแต่มากินอยู่กาฬสินธุ์
ก๋วยจั๊บอุบลแต่มากินกาฬสินธุ์นะเจ้าค่ะอืมตอนนี้อยู่บ้านคำแจ็คค่ะมาเยี่ยมแม่คำแจ็คแล้วมาเยี่ยมครอบครัวคำแจ็คนะคะก็จะเดินทางไปทำบุญอยู่ที่ชอชอเนี่ย
เดี๋ยวมาเนี่ยเลยบอก
อืม
น้ำซุปเป็นไงแม่
อืม
ได้ไหมเจียวไหม
ได้
หอมเลยแต่ว่าถ้าจะเจียวนี้เด้อพี่เผาเด้อพี่เผาหนูเผาคั่วเองนี่
สุดยอดอลังการ อืม อืมปรุงเลยไหม
หอมเจียวหนูก็เจียวเอง
ปรุงใช้ลายเถอะบอกพอ
ปรุงด้วย ปรุงด้วยใส่ใส่ด้วย
อือฮึ
ซีดน้ำส้มใส่นิดนึง
ว่าสั้นบ่ใส่นิดนึงใส่หลายมันสิโพด ปรุงเองนะคะ
จัดเองเลยค่ะ
เนี่ยอันนี้สปอนเซอร์เด้อเทเทให้แล้วนี่
สปอนเซอร์กินแล้วมันบ่เซอร์บ่
นี่สปอนเซอร์นี่เทให้แล้วนี่
อืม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 
สีเหลืองๆนี่นะ เออ
โอเค ตอบแรงเข้าใจ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายค่ะ ไปถ่ายข้างหน้าก่อนดีกว่า มันบ่เห็นข้างหน้า นี่ร้าน ก๋วยจั๊บอุบลว่าสั้น ร้านคำแจ็ค
ผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมเลยนะคะ
ผ่านไปผ่านมาแล้วก็แวะกวนกินกล้วยจับอุบลนะจ๊ะ
ก๋วยจั๊บอุบล
ตรงนี้ล่ะค่ะ
สามสิบห้าบาทนะคะถ้วยหนึ่ง
มาช่วยอุดหนุนด้วยค่ะ